อยากรู้ว่าระหว่างน้องกับผมใครสูงกว่ากัน ขับรถมาจากสัตหีบเพื่อจะมาวัดความสูง มึงขึ้นมานี่ มึงขึ้นมานี่ ขับรถมาตั้งไกลเพื่อสิ่งนี้อ่ะมา ร้องเพลงพอด้วยนะครับ เดอะสตาร์เลยเหรอ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง อะไรฮะ มีของมาให้ด้วยเหรออ่าเอาเลยเอาเอาเอา เอาสิเออ ใส่เลยฮะ มีของมาให้ด้วย เอาแล้วมีแค่คนเดียวเหรอ คนอื่นๆนะฮะ นำบัตร เหมือนมาปล่อยเงินกู้ยังไงก็ไม่รู้เลย เอามามามา อ๋อ <coughs> บ้าน พันธะโชค ฮะ พบโชค หมู่บ้านนี้ดีครับจริงๆอ่าเก็บไปก่อนนะ ได้หมวกใส่แล้ว เดี๋ยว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  เหมือนเองจะขึ้นมาต่อยกูยังไงก็ไม่รู้